ชาวราศีตุลนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ ก็วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงชาวราศีตุลในเดือนธันวาคมนะคะทุกคน เราจะดูเรื่องราวทั่วไป 10 ใบ การงานการเงิน 10 ใบ ความรัก 10 ใบนะคะไพ่คำแนะนำ self-care 5 ใบ แล้วก็ไพ่นางฟ้าอีก 3 ใบนะคะ ขอเริ่มต้นที่เรื่องราวทั่วไปกันก่อนเลยนะจ๊ะชาวตุล Ace of Pentacles นะคะใบที่ 1 Seven of Wands The Moon The Empress Nine of Pentacles Six of Wands Two of Cups Two of Swords The Chariot แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะทุกคน ขอเริ่มต้นที่ใบแรกเลยนะจ๊ะ ใบแรกนะคะ พื้นเจ้าชะตาได้ Ace of Pentacles นะคะ เหมือนว่าเดือนธันวาคมเนี่ย ตัวคุณกำลังคิด plan หรือว่าโครงการอะไรเกี่ยวกับการเงินการลงทุนสักอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะเริ่มต้นเนาะ ใบที่2นะคะสภาพแวดล้อมหรือว่าอุปสรรคของคุณนะคะ ได้7ไม้นะคะ เหมือนจะมีการแข่งขันในที่ทำงานนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ คุณจะสามารถชนะได้นะคะ ใบที่3ค่ะ ชาวตุลได้ The Moon นะคะสิ่งที่คาดหวังในใจนะคะ มองว่าคุณมีความกังวลบางอย่างในจิตใจของคุณนะคะ อาจจะระแวงบางคนว่ากำลังใส่หน้ากากอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วก็คุณอยากจะก้าวข้ามผ่านความกังวลนี้ไปได้นะคะ คืออยากให้มันกระจ่างนั่นเองเนาะ ใบที่4นะคะ คู่ครองดีมากๆเลยค่ะ เป็นแม่ของลูกได้เลย คนนี้คือดีนะคะ ดีแท้ อยากจะได้เป็นแม่ของลูกนะคะ <laughs> ใบที่5นะคะ ได้ Nine of Pentacles นะคะ ในอดีตคุณเคยมีเงินนะคะ <laughs> มีเงินพอมีพอใช้พอกินนะคะ ในอดีตนะคะทุกคน ต่อมาค่ะ ในอนาคตนะคะ จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ 6 ไม้ แล้วก็บุคลิกภาพคุณในเดือนหน้านะคะ โฟกัสเรื่องของความรักมากๆเลยอ่ะ 2ถ้วยเนี่ย แฮปปี้ดีนะ จับมงจับมือ มีการพัฒนา บางคนอาจจะมีการแต่งงาน บางคนอยากจะได้ลูกก็จะได้ในเดือนหน้านะคะทุกคน ต่อมาค่ะ คนรอบข้าง support อะไรชาวตุลบ้างนะคะ ไม่ได้ support เท่าไหร่นะ แล้วบางทีทำให้ตัวคุณลังเลด้วยซ้ำนะคะ คือเหมือนคุณจะตัดสินใจบางอย่างอะแต่แบบ คนรอบข้างก็จะเอาข้อมูลมาบอกแหละ สุดท้ายคุณก็จะลังเลนะคะ <laughs> ใบที่ 9 ค่ะ สิ่งที่ซ่อนในใจเดือนหน้าอยากจะเดินทางหรือเปล่าคะ The Chariot นะคะ บางคนวันหยุดยาวอยากเดินทางไปเที่ยว เดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนาก็ได้นะคะ และใบสุดท้ายค่ะ Wheel of Fortune นะคะ เดือนหน้าอาจจะมีการวนกลับมาพบเจอของบางคนในอดีตก็ได้นะคะ ทุกคนอาจจะเป็นแบบกลับไปเยี่ยมญาติอะไรเงี้ยแล้วเจอแบบคนเก่าๆในอดีตก็ได้นะคะ ประมาณนี้สำหรับชาวตุล เรามาดูการงานการเงินของชาวราศีตุลนะคะ 5 ใบให้กับเรื่องราวในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ 5 ใบให้กับเรื่องราวในเดือน ธันวาคมนะคะ โอเค ปัจจุบัน 5 ใบชาวตุล ใบที่ 1 3 เหรียญ เพิ่งมีข่าวดีเรื่องการเงินใช่ไหม ได้โชคลาภบางคนถูกหวยนะจ๊ะ ใบที่ 2 The World ค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ การเงินไม่ได้เดือดร้อนนะคะ แล้วก็อาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการงานนะคะ จากต่างประเทศต่างชาตินะคะ มีการเดินทางไปต่างประเทศเพื่อการทำงานก็ได้ The Empress ขึ้นมาอีกแล้ว ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะสำหรับผู้หญิงนะคะ ส่วนผู้ชายก็ถือว่าโอเคอยู่นะ มีความมั่นคงเนาะ แล้วบางคนแบบ คิดจะสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใบที่ 4 ได้ 2 เหรียญ แต่ว่าการเงินอาจจะมีบางช่วงที่ชักหน้าไม่ถึงหลังใช่ไหม หมายถึงปัจจุบันน่ะ ระวังรายจ่ายนิดนึงนะคะ Page of Pentacle การเงินเนี่ย คุณยังรู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กอยู่นะ ในเรื่องของการเงินอยากจะรวยกว่านี้นะคะ ทีนี้เดือนธันวาคมจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีการรอคอยการงานจากที่ไกลๆ3ไม้ขึ้นมาค่ะ ใบที่ 2 The Hierophant คุณจะเข้าใจความจริงของการทำงานมากขึ้น <laughs> อาจจะเคยโดนอะไรมาบางอย่างหรือเปล่า แล้วเริ่มปลงกับชีวิตนะคะ การเงินลำบากนิดนึงนะคะ เดือนหน้านะ พยายามรัดเข็มขัดตัวเองด้วยนะคะ ชาวตุล ใบที่ 4 นะคะ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญเนาะ แต่คุณก็พยายามเก็บ พยายามแบบทำให้มันดีนะ เหมือนกับว่าคุณจะลำบากอยู่ช่วงนึง แต่มันก็จะดีในตอนท้ายนะคะของเดือนนะคะ และใบสุดท้าย Knight of Swords นะคะ ปัญหาเรื่องของการงานการเงินตัวคุณจะเป็นอัศวินถือดาบที่พร้อมบุกพร้อมลุยเข้าไปแก้ปัญหานะคะ แล้วมันก็จะแก้ได้สำเร็จนะจ๊ะชาวตุลเป็นกำลังใจให้เยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความรักกันค่ะ เรามาดูเรื่องราวความรักของชาวตุลบ้างนะคะ ในเดือนธันวาคมนะคะ เรื่องราวในปัจจุบัน 5 ใบนะคะ แล้วก็ธันวาคมอีก 5 ใบนะคะ ชาวตุลวันที่ดูจากชื่อคลิปได้เลยนะจ๊ะ เพราะว่าจำวันที่ไม่ได้ค่ะทุกคน <laughs> ปัจจุบันดิวกับเด็กอยู่ใช่ไหมคะ เด็กน้อยนะคะ หรือไม่ก็คนในอดีตกลับเข้ามานะคะ ใบที่2นะคะ 2เหรียญค่ะ คนนี้ support คุณเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ใบที่3คนนี้ทำงานเก่งนะคะ อัศวินถือไม้ ใบที่4 Two of Cups เป็นหมายถึงว่าเป็นคู่รักกันแล้วใช่ไหม ตกลงคบหากันมีการเปิดเผยความรู้สึกต่อกันแล้วนะคะ ใบที่5 Page of Swords นะคะ เด็กถือดาบ เด็กกว่าแหละ <laughs> แล้วก็ดื้อด้วย งอแงเก่งนะ คนเนี้ย ทีนี้ในอนาคตเดือนธันวาคมนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ Seven of Swords มีบางคนแอบทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะทุกคน Six of Swords มันหนักพอสมควร แล้วก็ตัวคุณอาจจะอยากถอยแล้ว <laughs> คุณไปจับโป๊ะอะไรบางอย่างได้หรือเปล่าว่าเขาแอบทำอะไรนะ The World เป็นคนไกล แล้วก็อาจจะมีความระแวงกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ Hierophant คุณจะเข้าใจความสัมพันธ์แล้วก็เหมือนกลับมาพัฒนาตัวเอง พัฒนาจิตใจจิตวิทยามากขึ้นนะคะในเดือนหน้า และใบสุดท้าย The Empress เขาก็ยังคงเป็น The Empress เสมอแหละนะ คือเหมือนใจอยาก move on บางช่วงนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเหมือนจะไปไหนไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็คือคนที่ดีที่สุด คนที่คุณเลือก คนที่คุณอยากให้เป็นแม่ของลูก เป็นคู่ชีวิตแล้วนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าปัญหาเนี้ยมันคืออะไรนะ สิ่งที่ซ่อนอยู่แอบทำอะไรนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวตุลเนาะ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะว่าปัญหาคืออะไรนะคะ สวัสดีค่ะ มาดูไพ่คำแนะนำให้กับชาวตุลนะคะทุกคน คือเมื่อกี้สวัสดีไปแล้วแต่ว่าลืมว่ามีไพ่แนะนำด้วยนะ <laughs> 5ใบนะคะ Alone time อยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ Take a walk นะคะ เดินเยอะๆ Connect with your ancestor นะคะ ติดต่อกับบรรพบุรุษนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของการทำบุญให้กับดวงวิญญาณบรรพบุรุษหรือว่ากลับไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่าก็ได้นะคะ Connect with crystal นะคะ ใครที่ชอบสะสมคริสตัลก็ ลองพยายามเอามาดูเอามาชื่นชมดูนะคะ รับพลังงาน และ Connect with your womb สุภาพสตรีที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ ติดต่อกับลูกน้อยนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรชาวตุล 3ใบนะคะ Ask for help from others นะคะ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ ใบที่2 Ask your angels นะคะ ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณนะคะ และใบที่3ค่ะ Look for a sign นะคะ ลองดูมันอาจจะมีสัญญาณเตือนบางอย่างในชีวิตคุณนะคะ อย่าเพิกเฉยเนาะ ลองมองดูแล้วก็พยายามป้องกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวตุลเยอะๆ รักตัวเองให้เก่งๆ เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วชีวิตจะดีนะคะ วันนี้ไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ ไปจริงๆละรอบนี้